สกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรียินดีต้อนรับคณะนิเทศจากสำนักงานสกรประจำจังหวัดจันทบุรี การนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาครั้งที่ หนึ่ง ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้าสกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรี สกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรีตั้งอยู่ที่ สี่สิบหก หมู่ หก ตำบลพลับพลา อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดจันทบุรี กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ควบคุมการดำเนินงานโดยนายชัชพงษ์สร้อยแสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดจันทบุรี บริหารงานโดยนางสาวอนงนาถ เหลี่ยมฤดีผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรี มีบุคลากรจำนวน ยี่สิบ คน ข้าราชการครู สอง คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลจำนวน สิบสอง คน ครูผู้สอนคนพิการ หนึ่ง คน ครูสรช หนึ่ง คน บรรณารักษ์ สอง คน มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล สิบเอ็ด แห่ง และสถานที่พบกลุ่มอีก สาม แห่งคือเรือนจำสถานพินิจค่ายตากสิน ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตในห้องสมุดประชาชน จังหวัดจันทบุรี กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรม ดี ไอ วาย สร้างสุขสนุกกับการสร้างอาชีพ กิจกรรม รีดแชร์พิชิตวันสำคัญไตรมาสหนึ่งเป้าหมาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนผล หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน โดยครูและบรรณารักษ์จะจัดกิจกรรมตามพื้นที่ตำบลต่างๆของอำเภอเมืองจันทบุรีให้กับประชาชน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน โดยครูและบรรณารักษ์จะจัดกิจกรรมให้กับประชาชนส่งเสริมการอ่านและอาชีพจากการอ่าน กิจกรรมผู้สูงอายุใส่ใจสุขภาพ โดยครูและบรรณารักษ์จะจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและอาชีพจากการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาดโดยครูและบรรณารักษ์จะจัดกิจกรรมตามพื้นที่ตำบลต่างๆของอำเภอเมืองจันทบุรีให้กับประชาชนส่งเสริมการอ่านและการส่งเสริมอาชีพจากการอ่าน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สรุปจำนวนนักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรีภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักศึกษาหลักสูตร สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คนนักศึกษาหลักสูตร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกร้อยหกสิบ คนนักศึกษารวมทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน สกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรีได้จัดทำหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรีพัฒนามาดูแลขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ความท้าทายและเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาจุดเด่นของมาดูแล เข้าถึงง่ายทุกที่ทุกเวลานักศึกษาสามารถเข้าถึงเนื้อหาการเรียนรู้ได้จากทุกอุปกรณ์ได้แก่คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื้อหาหลากหลายและยืดหยุ่น รองรับการจัดทำเนื้อหาในรูปแบบที่หลากหลาย เช่นวิดีโอบทเรียนออนไลน์ ไฟล์เอกสารแบบทดสอบ และกิจกรรม interactive ต่างๆ เรียนรู้ตามอัธยาศัยนักศึกษาสามารถเลือกเรียนรู้ตามความสนใจความสามารถ และความพร้อมของตนเองทำให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพสูงสุด ประเมินผลและติดตามความก้าวหน้า มีระบบการประเมินผลที่หลากหลาย และครูผู้สอนสามารถติดตามความก้าวหน้าของนักศึกษาแต่ละคนได้อย่างใกล้ชิด ลดภาระงานของครูช่วยลดภาระในการจัดทำเอกสาร และบริหารจัดการห้องเรียนทำให้ครูมีเวลาทุ่มเทกับการพัฒนาเนื้อหา และการให้คำแนะนำแก่นักศึกษามากขึ้น สร้างชุมชนการเรียนรู้มีฟังก์ชันที่ส่งเสริมการปฏิสัมพันธ์ ระหว่างนักศึกษา และครูผู้สอน เช่นกระดานสนทนาหรือห้องแชทเพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ร่วมกัน การใช้งานแพลตฟอร์มคลังบทเรียนของนักศึกษา ให้นักศึกษาเข้ามาที่คลังบทเรียนของหรือสแกนการเข้าห้องเรียน ผ่าน คิว อาร์ Code ของนักศึกษานักศึกษาเลือกรายวิชาที่ตนเองลงทะเบียนแล้วลงมือทำแบบทดสอบ การนำมาดูแลมาใช้งานจะช่วยให้สามารถพัฒนาศักยภาพบุคลากร ในการสร้างสรรค์ และจัดการเรียนการสอนออนไลน์ เปิดโอกาส ให้นักศึกษาเข้าถึงหลักสูตร การศึกษาตามอัธยาศัยที่หลากหลาย และยืดหยุ่น สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต และพัฒนาหลักสูตร ระยะสั้นเพื่อเพิ่มทักษะทำให้แพลตฟอร์ม เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่รวบรวมแหล่งความรู้ต่างๆ ขยายผล ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น เพื่อขยายโอกาสการเรียนรู้ให้กว้างขวางยิ่งขึ้น มาดูแลคือนวัตกรรมสำคัญ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษานักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรีภาคเรียนที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรี โครงการสกรรักน้ำสืบสาน ปณิธานแม่ของแผ่นดิน นักศึกษาสกรระดับอำเภอเมือง จันทบุรีภาคเรียนที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลคลองขุดอำเภอท่าใหม่ การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง สกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรีได้จัดทำหลักสูตรการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นแนวทางการจัดกิจกรรมด้านต่างๆสำหรับประชาชน ครูสกรทุกตำบล ได้ลงพื้นที่สำรวจความต้องการการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองสำหรับประชาชน ด้านการประกอบและพัฒนาอาชีพ ด้านทักษะชีวิตด้านพัฒนาสังคม และชุมชนให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของประชาชน ขอจบการเสนอครับ